อ่ะพออย่างเงี้ยพออย่างเงี้ยจะกดโอหลบเสือกไอ้ โอ้ย เล่นเล่นอะไรดีนะ ผมศึกษามาพอสมควรแล้วก่อนจะก่อนจะมาเล่นเนี่ย มีอะไรให้ปรับบ้าง ควิดเกม อัศวินเล่ร่อนนักดาบ โหราจารย์ทำไมโหราจารย์ต้องมีไอ้นี่คอด้วย เราต้องเบียวสมุไรดิ เอิ่ม ใช่ใช่ใช่กูแบบงง ใช่แล้วกูจะหัวร้อนเพราะไอ้เหี้ยปุ่มเนี่ยแหละคือกูชินกับการที่กดตกลงอ่ะคือกด O เว้ยไม่ใช่กด X ไอ้เหี้ยกุ้งต้มทำอะไรวะเนี่ยลดความเสียหายทางกายภาพชั่วคราว จำไว้นะลูกอนาคตยามต้องออกศึกเจ้าอย่าลืมพกกุ้งต้มไปด้วยทำไมล่ะครับป๋า กุ้งต้มน่ะทำให้เราอึดถึกทนมากขึ้นอย่าลืมกุ้งต้ม เชี่ยเชี่ยหน้าตาแม่งมองชิบหาย มึงดูนะเว้ย นี่คือนักรบ เชี่ยนี่กล้ามแม่งชัดกว่าอีก มึงเป็นนักรบ ไอ้เฮียนี่เป็นผู้บำเพ็ญตนบำเพ็ญตนเสือกมีกล้ามมากกว่ามันเป็นบำเพ็ญตนแบบไหนวะ ฮะไม่มีเสียงให้เทสเหรอ ทดลองฟังคือกด X อ่ะเออโอ้ เชื่อเสียงมึงจะขาดใจตาย ความชัดโครงหน้าความชัดโครงหน้านี่คืออะไร อันนี้เริ่มจะดูแบบ ไม่น่าจะเป็นคนญี่ปุ่นแล้วนี่มันเริ่มจะเป็นคน ฝรั่งแล้ว ลองลองคิดดูดิสร้างตัวละครไปแล้วส่งแบบนี้ <laughs> จำนวนลูกธนูมีจำนวนจำกัดด้วย โอคือโดดออก อ้าวเชี่ยใช้ลูกธนูไปหนึ่งดอกแล้ว จากนี้ไปจะมีมรณะ อันนี้คือคนอื่นเขาเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันแปลเป็นภาษาไทยเหรอ กูแตะรอยเลือดแล้วอ่ะ ทำไมกดไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นวะ เนี่ยกดกด อ๋อมีรอยเลือดเยอะเกินไปมันก็แค่นั้นแหละ แตะไปก็เท่านั้นว่างั้นแหละ อ๋อรอยเลือดคือคนที่ตายแถวๆนี้เหรอทำไมมึงมึงตายเยอะขนาดนั้นเชียวเหรอแล้วทำไมคนมันตายเยอะขนาดนั้นวะเหมือนเราเข้าเกมมานี่คือการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยเว้ยแบบ เหี้ยอะไรวะ มันไม่มีสอนเหรอ ไม่มีสอนเหรอ Tutorial where หรือว่าเจอบอสแล้วจะมี Tutorial เดี๋ยวก่อนนะ อ๋อ อันนั้นหลอกล็อกเป้าเหรอ เอ้าไอ้เชี่ยมาถึง เฮ้ย ไม่มีอะไรฟื้นเลือดด้วยเหรอ แล้วเราวิ่งอ่ะ อ๋อ โอค้างวิ่ง ไอสัตว์ มาถึงไม่สอนเหี้ยอะไรเลย อย่าลืมกุ้งต้ม โจมตีแล้วโจมตีแล้วโจมตีแล้ว <laughs> อะไรวะ เอาเองไม่เข้ามา โอ้เหี้ยแม่งพอแม่งจะเข้ามาแม่งเข้ามาเลยเหี้ย อุ้ย เชี่ยอะไรวะ โดดโดดเล่นเล่นอยู่อ่ะ เอา ทำไมรู้สึกว่ามันใช้ยากๆวะ ไหนตอนแรกมีคนบอกว่ามันล็อกเป้าเลย เข้าไปในหมอกโอเค อันนี้คือบอสฝึกฝนเหรอ What อะไรวะ โอ้กูหลบแล้วนะ เชี่ยแม่งทำหลอดยาวๆมาหลอกกันนี่หว่าโถ่เอ้ย Run What the fuck is this เชี่ยนี่คือบอสเหรอ อ๋อมีคอยแบบให้หลบอยู่ อุ้ยเชี่ย เฮ้ย what เอ็งมายิงเลยตอนนี้อ๋อ อย่าเสือก โอ้ โลภไปหน่อย เกมที่พยายามจะฆ่าเราทุกๆทางไอ้เหี้ย กูวิ่งลงไปกับมึงนั่นแหละ อ่าไม่โลภไม่โลภไม่โลภ เชี่ยพอแบบได้ยินเสียงแม่งตามข้างหลังมาแม่งโคตรน่ากลัวเลย เอาแล้วช็อตโลบอีกแล้ว อือ What the fuck อ่ะกูไม่น่าทันแล้วรอบนี้ โอ้โหมันอยู่ตรงนี้ด้วย ฮะ กูไม่อยากโดนรถบดไอ้เหี้ยกูเลยตายเอง ว้าวโลกที่แสนสดใส ไอ้ต้นไม้ข้างหน้านี่คืออะไรเนี่ย นี่คือเกนชินบัต hardcore ดีวะ
Oh, yes. Tarnished, are we? Come to the lands between? Of course you have. Unfortunately for you, however, without guidance, without you are fated. Oh,
มึงพูดมากจังเลย
you mistake kindness for frailty of heart.
ฮะ ฮะทำไมมันไม่มีตายวะ
A more physical lesson is in order.
ขี้โกงนี่หว่า เอ้ยเอ็งขี้โกง ไอ้เหี้ยโดดตรงนี้ไม่ขึ้นด้วยตีมันเลื่อนไม่เห็นรถเลย โอ้มีส่งแมงแมลงซัมติงด้วยว่ะเหี้ย โอ้ย กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้วไปไปไป เอ้ามีเลือดนี่หว่า อ้าว ไม่อยากรู้ กูนึกว่าเอ็งไม่ไม่มีเลือด
You will die nameless, without ceremony.
บายบาย อะไรวะ หน้านิ่งๆ อะไรวะเปิดมาถึงแม่งสู้เลยดิ โอเคโอเคโอเค ไว้วันหน้ามึงโดนแน่ ไว้วันหน้ามึงโดนแน่มึงจำไว้ เฮ้ย อ๋อบอสรถม้า อันนี้คือลองสู้ได้เหรอ โอ้โห
กระบี่มือหนึ่งจะหนีทำไมกลับเร
บ๊ายบายสองฮิตตายสัตว์ มึงต้องลองสัมผัส คือมึงต้องลองสัมผัสว่ามันจะได้รู้ว่ามันขนาดไหนถามจริงถ้าอนาคตเราชุดดีขึ้นกว่านี้มันจะมันจะดีเหรอ กูถามจริงกูฆ่ามันเนี่ย ดีกว่าเลยไหมหรืออนาคตแม่งสำคัญ คือกูต้องไปเกิดตรงนั้นแล้วแม่งก็แค้นกู ซ้ำศพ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  เงินก็ไม่มีให้ เงินก็ไม่มีให้ คิดว่าจะสู้บนม้าแล้วง่ายขึ้นไม่เห็นจะง่ายขึ้น ไม่มาเพื่อนยากตายง่ายแบบนี้เลยเหรอวะ คนสปีดโอ้เชี่ย กูจะลอง ทำไมทำไมกูหวดแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยมันดูตลกชิบหายอ่ะ อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย คือมันมีกีกี้แล้วมีบอสด้วย ตาย เฮ้ย what รอดแบบชิวเฉียด ฮะ ไม่ใช่บอสเหรอตัวเนี้ย บอลธรรมดาเหรอ อ๋อ elite เอาไอ้เชี่ยกูล็อกเป้าไอ้เชี่ยนั่นอยู่ทำไมมันเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้วะ โอ้ my god ตาย คือกูกำลังล็อกเป้าแม่งอยู่ กูก็จะหลบตามทิศทางที่แม่งโจมตีแม่งหันไปด้านขวาเฉย โอ้ย หัวร้อนกับไอ้บอสเป็นเรื่องหนึ่งแต่หัวร้อนกับปุ่มเนี่ยหัวร้อนหนักกว่าเพราะกดอะไรไม่ได้ดังใจ กูเข้าใจแล้วไอ้ที่เกมนี้แม่งพยายามจะฆ่าเราทุกทาง โอ้แม่งเวียนหัวชิบหายเลย คือถ้ากูฆ่าไททันไม่ได้กูก็ไม่มีทางไปสู้กับบอสหรอก เฮ้ยเฮียมันมีดาบ ถูกนำออกมาใช้แล้วจังหวะนี้ อุ้ย เอ โอ อี ดาเบียดเหรอ ดาบเดียวตายไอ้เหี้ย อย่าลืมกุ้งต้ม ทำไมหัวแดงเลยอะเรา สู้ไม่ได้
Run.
อุ้ย แล้วมันให้เรามาแถวนี้อุ้ยเฮียแม่งตามอยู่ด้วย เอ็งสนุก เอฟเฟกต์ตะการตา อ๋อ โอเค กดค้างแป๊บนึง เออจะตาย ปวดหัวกับไอ้เหี้ย moveset เนี่ย อ่ะ พออย่างเงี้ย พออย่างเงี้ยจะกดโอหลบ เสือกไอ้ โอ้ย อะไรคือฟันพริบตาวะ skill เหรอ ปึ๊บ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 กันใหญ่เลย โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่โดนชุดเดียวตายเลย มึงดูกูกิ้งตัว โอ้แม่งหลบได้ด้วยว่ะ โอ้โห โคโน เอ ไอ เย็ดแค่ ทำไม เอ ไอ มันแบบแจ๋วจังวะ เฮีย คือแบบกูประทับใจเลยอะ <laughs> เห็นแล้วหลอนเลยเฮีย ผู้ตบัดอะไรนะตบัดบัญญัติเหรอ โอ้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  <laughs> ว่าไงเราว่าไงเราฮะ ว่าไงเราอืม มึงหลบด้วย อุ้ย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 อืม ช็อตนี้โลกไป เก็บมึงไว้ดูเล่นก็ได้เฮีย เอาละครับในที่สุดกูก็สามารถจัดการมึงได้ กูบอกแล้วถ้ากูไม่ฆ่ามึงกูจะไม่เก็บเงิน โอ้ย เชี่ย กูแบบกูอึ้งไปสักพักหนึ่งเลยเว้ยกูหลอนเว้ยกูหลอนในการที่ว่าแม่งสามารถหลบกูได้ คือแบบ ไม่เคยเจอ บอทหลบท่าแบบเนี้ย โอ้ my god เชี่ย